พี่ไดถามถึงเหตุการณ์
ให้ให้พี่ไดเล่าเลยละกัน
เอ่อ ก็คือว่า โปรยหัวนะคะ ก็คือว่าคุณแม่โดน call center หลอกให้โอนเงินไปมูลค่า หนึ่งล้านบาทเมื่อวานนี้ค่ะ ก็เอ่อจริงๆมันเป็นเรื่องที่ฟังคนอื่นมาเยอะว่าระวัง call center นะ ระวัง call center นะ แล้วก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องตกอยู่ในที่นั่งที่จะต้องมานั่งแก้ปัญหาตรงนี้ให้กับคุณแม่อะค่ะ เรื่องของเรื่องคือเมื่อวานนี้อยู่ดี คือเราทำงานอยู่ตรงหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เอิ่มอยู่ดีๆก็แม่ก็มี missed call มา แต่ว่าแต่ว่าเป็นเบอร์ของเบอร์ของเด็กที่ทำงานที่บ้าน ไม่ใช่เบอร์แม่ แล้วเป็น สามสี่ missed call เราก็ตกใจว่า เอ้ย เกิดอะไรขึ้น แล้วโทรกลับไปก็ไม่รับ แล้วแม่ก็บอกว่าแม่ไม่มีเวลาแล้ว แม่ไม่มีเวลาแล้ว แม่เหลือเวลาอีกไม่มาก เราก็ตกใจว่า เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ แล้วแม่บอกว่าแม่พูดไม่ได้ แม่พูดอะไรไม่ได้เลย มันต้องเป็นความลับนะ แม่บอกใครไม่ได้ แม่ตกอยู่ในอันตราย เราก็บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วคือเหมือน คือคนแก่เขาก็กลัวค่ะ แล้วเขาก็ไม่กล้าพูด ไอเราก็ตกใจ เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ เราก็นั่งมอเตอร์ไซค์จากเซ็นทรัลเวิลด์อะค่ะ ไปหาแม่ที่บ้าน แล้วแม่ก็ปิดบ้านหมดเลย เราก็ลากเราขึ้นไป เราก็บอกว่า เออ เดี๋ยวแม่ต้องรายงานตัว เราก็บอกรายงานตัวอะไร
อืม
ใช่ไหมคะ เราก็ เออก็เจอว่าเขาต้องแบบวิดีโอคอลรายงานตัวกับมิจฉาชีพนะคะ พอเราย้อนกลับมาก็คือว่าตอนเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงค่ะ แม่เขาก็ได้รับโทรศัพท์มาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากค่ายมือถือค่ายหนึ่ง เราก็แจ้งว่าเจ้าของเบอร์โทรศัพท์นี้เนี่ยได้ถูกตรวจสอบว่ามีการฟอกเงินเกิดขึ้น
อืม
มูลค่า สิบสี่ ล้าน เดี๋ยวต้องขออนุญาตโอนสายให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะ แล้วพอโอนให้เจ้าหน้าที่เสร็จเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็พูดเหมือนแบบบอกว่าเนี่ยคุณถูกใช้ชื่อแอบอ้างไปเป็นบัญชีม้าฟอกเงินจำนวน สิบสี่ ล้าน ตอนนี้คุณคือผู้ต้องหา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะช่วยคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คุยจน add ไลน์ แต่ไฮไลท์อยู่ตรงที่ว่าพอ add ไลน์เสร็จอะค่ะ เขาถ่ายหน้า book bank มาค่ะ
อือฮึ
ซึ่งใน book bank อะมีชื่อคุณแม่อยู่ จริงๆ
อ่า
นั่นหมายความว่าเขาลงทุนทำเอกสารที่เป็น book bank ส่งมาให้คุณแม่ดูเพื่อให้แม่เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ต้องหาจริงๆ แล้วหลักฐานหลายๆอย่างคือเขามีข้อมูลที่เขาไม่รู้ว่าเขารู้ได้ยังไงมาค่ะ แล้วก็คุณแม่ก็โอนให้หมดบัญชีที่เป็นที่เป็นเอ่อ mobile banking ค่ะ เขาโอนให้หมดเลย แต่ว่ามิจฉาชีพเขาก็เก่งอะค่ะ เขาก็มีการกำกับมาตลอดว่าโอนยอดแรกเท่านี้นะ ยอดแรกเท่านี้นะ แล้วมันก็หมดแล้วอะค่ะ เขาก็กำกับจนคุณแม่ไปที่ธนาคาร แล้วก็ไปขาย กองทุนไปแบบอะไรที่แบบ ก็คือ ก็คือกำกับจนแม่ เตรียมเตรียมล้างทุกบัญชีที่มีอยู่โอนให้มิจฉาชีพอะค่ะ แต่ว่าโชคดีที่ว่ามันติด clearing เพราะว่าธุรกรรมบางอย่างมันจะต้องมีการ มันต้องมีติดการเคลียร์ก่อนนะคะ ก็เลยโอนไปแค่หนึ่งล้านบาท แต่ว่าหนึ่งล้านบาทก็ยอดแรก หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ยอดที่สอง สามแสนสามหมื่น แล้วก็ยอดสุดท้าย ห้าแสนบาท ซึ่งเอ่อพอเกิดเรื่องขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาก็ข่มขู่แม่ว่าห้ามบอกใคร ถ้าบอกแล้วเนี่ยจะเป็นอันตรายนะ จะจับเข้าคุก แล้วก็เขาก็บอกว่าเนี่ยอยากจะบอกลูก อืมเขาก็ไม่ให้บอก พอเขาบอกว่าถ้าบอกลูกอ่ะ เอ่อลูกก็จะต้องโดนไปด้วย ด้วยความที่แม่เขาเป็นห่วงเรา แม่เขาก็เลยเขาก็เลยพยายามไฟท์ด้วยตัวเองค่ะ ก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มิจฉาชีพมันร้ายมากเลยนะคะ มันก็ให้คุณแม่รายงานตัวกับมันทุกชั่วโมง ผ่านวิดีโอคอลค่ะ แล้วก็บอกว่าถ้าออกจากบ้านอ่ะ ให้วิดีโอคอลไปบอกเขาแล้วเอาโทรศัพท์มือถือไว้ในกระเป๋า เพื่อให้มั่นใจว่าแม่จะไม่บอกใครค่ะ เมื่อวานนี้ไปหาคุณแม่เขาก็อยู่ในความตกใจแล้วก็ คือเข้าใจเขาอะว่า หนึ่งเขาตกใจว่าเขาเป็นผู้ต้องหา เราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่ามันคือมิจฉาชีพ สามคือ เขาข่มขู่ว่าจะต้อง รายงานตัวทุกชั่วโมง แล้วก็เมื่อเช้านี้ก็นอนอยู่กับคุณแม่นอนอยู่ข้างๆกันนะคะ เขาก็โทรมาตั้งแต่เก้าโมงเช้าให้รายงานตัว คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคุณแม่ถ่ายบัญชีให้เขาเห็นหมดเลยว่ามีอะไรบ้างค่ะ แล้วเขาจะพยายามกำกับ เพื่อให้โอนเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าบัญชีคุณแม่ทั้งหมดอะค่ะ เนี่ยที่เราคุยกันอยู่เนี้ยเมื่อกี้สิบห้านาทีแล้วเขาก็วิดีโอคอลมาว่าให้มารายงานตัวด้วย
อ๋อ
ซึ่งก็ จริงๆอยากใช้ โอกาสนี้ในการบอกกับทุกคนว่าโดยส่วนตัวมองว่าเงินที่มันเสียไปอะค่ะ ไม่มีทางที่มันจะกลับมาอยู่แล้วอะค่ะ แต่ก็ ถือว่าเป็นอุทาหรณ์แล้วกัน เพราะว่าเชื่อว่าจะต้องมีผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านนะคะ คนเฒ่าคนแก่อยู่ที่บ้านอะ จะต้องมีคนเคยเจออะไรแบบนี้แน่นอนนะคะ ใครที่มีคนแก่อยู่ที่บ้านแล้วเราอาจจะไม่ได้ไปดูแลเขาอะค่ะ ฝากให้ช่วย ส่งแล้วก็กระจายต่อ เพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก เพราะว่าเชื่อว่าเมื่อวานนี้ไปสถานีตำรวจตอนกลางคืนค่ะ ประมาณห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนแล้ว เขาก็บอกว่าวันหนึ่งอะค่ะ มีประมาณยี่สิบราย เพราะฉะนั้นอ่ะก็อยากให้พี่ๆสื่อทุกคนนะคะ ช่วยกันกระจายข่าวออกไป เพื่อให้เรารู้เท่าทันนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเตือนกันมากแค่ไหนก็ตามอะค่ะ แต่บางทีพอเราเห็นเอกสารแล้วอะมันก็จะตกใจอะแล้วมันมี advance ขึ้นเรื่อยๆ คือตอนวิดีโอคอลมีตำรวจอยู่ในนั้นด้วย setting ฉากทุกอย่าง เดี๋ยวขอกลับไปที่บ้านก่อน เดี๋ยวจะไปตัดคลิปให้ดู เพราะคุณแม่ก็ อัดเสียงเอาไว้อะค่ะ แล้วมันก็ทำทุกอย่างเหมือนมากอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากทุกคนว่า เอ่อให้เตือน คนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ที่บ้าน หรือแม้กระทั่งไม่ใช่คนเฒ่าคนแก่ พวกเรากันเองเนี่ยแหละ บางทีพอเราเห็นหลักฐานมาแล้วมันน่าตกใจอะ เพราะว่ามันทำหลักฐานมาเหมือนมากค่ะ
แล้วใจจิตใจคุณแม่ตอนนี้เป็นไงบ้าง
เอาจริงๆก็ไม่ค่อยดีก็ตอนนี้ก็คือต้องประกบคุณแม่ตลอดอะค่ะคือเอ่ออยากจะบอกแบบนี้อะว่าถ้าถามเรานะว่าเราโกรธไหมอะเราก็โกรธนะเราก็หงุดหงิดแม่ว่าโหแม่เงินกว่าจะหามาได้อะแต่ว่าเราก็ต้องไม่โกรธเขาอะเพราะว่าถ้าถ้าเรายิ่งไปโกรธแม่เขาจะยิ่งรู้สึกผิดใช่ไหมคะก็เลยบอกแม่เออไม่เป็นไรแม่แบบ love mommy free refill ก็หายไปเดี๋ยวลูก refill กลับให้แม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ไดคะตอนนี้ทางนั้นก็ยังไม่รู้ตัวใช่ไหมคะ
ก็น่าจะรู้หลังจากข่าวนี้ออกเพราะตอนนี้ก็ไม่รู้ตัวก็จริงๆอ่ะอยากแบบวิดีโอคอลให้เห็นตรงนี้เลยด้วยซ้ำว่าแบบว่าเขาคุยกับแม่ยังไงซึ่งก็แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจริงๆตอนนี้ก็แจ้งไปตามกระบวนการแล้วค่ะแล้วก็ฝากกับทุกท่านแบบนี้ว่าบางทีเวลาเจอแล้วอะค่ะบางคนอาจจะทำตัวไม่ถูกว่าจะต้องทำยังไงนะคะอย่างแรกเลยอะค่ะไม่ใช่ไปที่สถานีตำรวจก่อนนะคะต้องโทรแจ้งที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งก่อนแล้วก็เล่ารายละเอียดทุกอย่างให้เขาฟังหนึ่งเลยเนี่ยเขาก็จะต่อสายไปยังธนาคารที่จะช่วยยับยั้งได้หากทันสองก็คือเราก็จะได้เลขเคสมาเพื่อที่จะไปแจ้งตำรวจอีกครั้งหนึ่งอะค่ะเพราะฉะนั้นท่ามกลางความตกใจอะค่ะก็ต้องดึงสติกลับมาแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือเราต้องดูแลคนเฒ่าคนแก่ที่บ้านให้ดีค่ะแล้วก็อย่าปล่อยให้เขาอยู่บ้านคนเดียวตอนนี้เห็นหน้าน้องๆทุกคนน่ะก็คงจะรู้สึกเหมือนกันว่าบางทีแม่ๆเขาไม่รู้อะค่ะว่าไอ้โทรศัพท์ที่โทรเข้ามามันคืออะไรแล้วเดี๋ยวนี้มันมันเนียนมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะก็ก็ฝากไว้
ตอนแรกที่ไดรู้จากคุณแม่ค่ะเออคิดไหมว่าเป็นมิจฉาชีพเลยหรือว่า
เรารู้ทันทีเลยว่ามิจฉาชีพค่ะคือจริงๆเพิ่งคือเราจะพูดยังไงอะว่าเราสัมภาษณ์คนมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเราก็พูดถึงเรื่องนี้ตลอดเวลาในสื่อคอยเตือนคนมาตลอดอะค่ะอยู่งานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์อะค่ะกำลังนั่งขายน้ำพริกอยู่อะค่ะไปอุดหนุนได้นะคะเสร็จแล้วนี้เนี่ยนะคะเพราะเขาจะเติมเงินให้แม่เพราะฉะนั้นเนี่ยมาอุดหนุนได้อยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เฮลิคอเนียฟู้ดเฟสติวัลกำลังขายของอยู่แล้วเสร็จแล้วคราวนี้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแม่แปลกๆแล้วแม่พูดคำว่าแม่ไม่มีเวลาแล้วอะแม่ไม่มีเวลาแล้วเราแบบคงพูดกับแม่ว่าแม่ฟังนะลูกคนนี้ทำให้แม่ได้ทุกอย่างไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ลูกทำให้แม่ไม่ได้เฮ้ยจะร้องบอกมาว่าเกิดอะไรขึ้นเรานี่คือแบบเป็นห่วงมากก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากเซ็นทรัลเวิลด์ไปเลยฝนตกอะไรก็ไม่สนใจเพราะรู้สึกว่าเราอ่ะกลัวว่าแม่มีอันตรายแต่พอไปถึงเนี่ยก็ก็โล่งใจว่าก็แค่เงิน
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยแม่เราแบบโอเคก็คือโอเค
อืมอย่างมิจฉาชีพใช้เวลากี่นากี่ชั่วโมงกี่วัน
เอ่อโทรมาตอนอ๋อไม่ไม่ถึงวันถ้า
มันไม่ถึงว่าอืม
คือจริงๆถ้าแม่เพียงแต่บอกลูกสักนิดนึงอ่ะ
เออ
มันจะไม่เกิดขึ้นเอ่อมิจฉาชีพโทรมาตอน สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีค่ะคุณแม่โอนไปตอนบ่ายโมงห้าสิบสามนาทียอดแรกยอดที่สองบ่ายโมงห้าสิบสี่นาทีแล้วเงินก็หมดละ
อ่ะ อืม
เขาก็ไปไปกำกับให้ไปขายกองทุนขายอะไรก็แล้วแต่ ที่แบงก์อีกยอดหนึ่งก็คือ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีก็คือสี่โมงเย็น สี่โมงเย็นเสร็จปุ๊บเราก็บอกบอกว่าคุณจะต้องกลับบ้านภายในหกโมงเย็นเพื่อไปรายงานตัว หากไม่รายงานตัวเราจะมีเจ้าหน้าที่ไปจับคุณที่บ้านแล้วก็ให้คือคือทำทุกอย่างข่มขู่หมดอะค่ะ
อืม
แล้วก็ในคลิปเสียงก็คือมีเสียงวอเสียงอะไรทำเหมือนเป็นตำรวจทุกอย่าง เพราะฉะนั้นก็ก็คือค่อนข้างเนียนนะคะ ก็ production ใหญ่อยู่ค่ะ
อย่างนั้นตอนนี้ที่บอกว่าโทรมายังรับสายอยู่ไหม
กำลังคุยกับคุณแม่อยู่ว่าจะรับสายดีไหม
อืม อืม
เพราะว่าจริงๆก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า เออใช้ โห ใช้วิธีไหนหรอ
อืม
ที่จะมาหลอก
อืมอืม
คนแก่ได้ แล้วขนาดแม่พูดไม่ชัดอะค่ะเขาพูดภาษาไทยไม่ชัด เขายังจะมี เขายังมีความอดทนมากพอในการคุยจนกำกับแม่เราให้ add ไลน์ได้ให้ทำอะไรได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันน่ากลัวกว่าที่เราคิดเยอะมากอะค่ะ ก็คือ ได้แต่เตือนกันนะคะ แล้วก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นกับใครอีก
คือลักษณะการโอนก็โอนทั้งหมดสามครั้งใช่ไหมคะ
โอนสามครั้งสามยอดค่ะ
ในระยะเวลาไม่ถึงหกชั่วโมงด้วยซ้ำ
ไม่ถึงก็ตั้งแต่บ่ายโมงถึงถึงห้าโมงบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะ ก็โอนไปเลยสามยอด แต่จริงๆเขาจะให้โอนอีกนะคะ พอดีว่าเงินหมดแล้ว ค่ะ
อย่างโทรศัพท์อะมันยังตรวจสอบได้เขายังโทรเข้ามามันไม่สามารถตรวจสอบได้หรอกคะว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
นั่นน่ะสิคะ มันก็เป็นสิ่งที่ เราน่าจะต้องทำงานร่วมกัน
พี่ไหนโทรมาพอดี
ทั้ง โทรมาพอดีเลยค่ะ
โชว์เลยได้ไหม
นี่ค่ะ แสดงให้ดูเลยค่ะ โทรมานะคะ ตื่นหรือยังครับคุณพี่ จะมีการพูดคุยเล็กน้อยครับ คุณพี่ตอนนี้หากว่างแล้วติดต่อเข้ามาหน่อย แล้วก็ missed call เข้ามา เรา video call หาเขาเลยไหมคะ
เออ เออ อันนี้คือเครื่องของคุณแม่ใช่ไหม
เครื่องของคุณแม่
ก็คือรู้หมด เอาเลยเอาเลยเอาเลย เขาจะรับไหม ถ้าเขาเห็นจะไม่รับค่ะแบบสื่อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ จะ
อ่าตอนนี้อยู่ไหนครับ
อยู่บ้านค่ะ
เดี๋ยวรอหน้าเข้ากล้องด้วยครับ ฮัลโหลครับ
ค่ะ
อ่าหน้าเข้ากล้องด้วยครับคุณเพชร
ค่ะ ให้ทำอะไรนะคะ
อ่าทางที่ไม่ค่อยได้ยินครับ
คะ ให้ทำอะไรคะ วางไปแล้วค่ะ เห็นวิธีการของเขาไหมคะเอาว่ามีออกกล้องออกไปจากกล้องได้แล้ว เดี๋ยวมิจฉาชีพเห็นอีก เนี่ยค่ะ เขาก็จะใช้โทนเสียงประมาณอย่างเงี้ย เราก็เนี่ยขนาดให้สัมภาษณ์อยู่อ่ะ เขาก็ยังอย่างเงี้ยพยายามจะ missed call เข้ามาอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็ ก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องจัดการยังไง พี่ๆคิดเห็นว่าควรจะรับโทรศัพท์ต่อไปเรื่อยๆไหมคะ หรือว่าคุยกับเขาเรื่อยๆจนกว่าเขาจะยอมโผล่หน้ามา ซึ่งเมื่อเช้านี้ค่ะ พอเขาโทรมาอย่างนี้ปุ๊บอะเขาไม่ได้ให้เห็นหน้านะ จะเป็นโลโก้ของเขาเฉยๆอะค่ะ
มันมีช่วงที่เขาให้เห็นหน้าตัวเองไหมคะ
อ่าที่ให้เห็นหน้าเป็นตำรวจหญิงอะค่ะ
อ่าอ่าแล้วเรามีการแบบแคป
อันนี้เราไม่อ่าคุณแม่อัดเสียงไว้อะค่ะ
อ่
อ่า
แต่ว่าเราเราไม่ได้เห็นอันนี้คือจากการสอบปากคำคุณแม่
า
มันแค้นเนาะมันที่แบบ
เราแค้นไหมใช่ไหม เอ่อแค้นไหม ถ้าจะบอกว่าไม่แค้นก็คงโกหกอะค่ะ เพราะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยอะไรวะ ทำกันขนาดนี้เลยเหรอ เอ่อ แต่ความแค้นมันก็ต้องก็ต้องสงบลง เพราะว่าถ้าเรามัวแต่แค้นอะแล้วเราไม่ไปช่วยกันป่าวประกาศแล้วสื่อสารต่ออะค่ะ เชื่อว่าทุกชั่วโมงมีคนโดนนะคะ ก็ไม่อยากให้มีคนโดนแล้ว เอาไงกับมันดี
จัดการ
จัดการมันให้หน่อยได้ไหมคะ
อันนี้เรามีการโทรแจ้งอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
โทรแจ้ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ไป ลงบันทึกประจำวันแล้วค่ะ แล้วก็ จริงๆก็ ก็ มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำร่วมกันเนาะ สื่อก็ช่วยกันกระจายข่าวอะค่ะ แล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อาจจะต้องทำงานร่วมกันในการช่วยเหลือประชาชนด้วย เพราะว่าถ้าจะให้มองปัจจุบันนี้ ปัญหาปากท้องของชาวบ้าน ให้พูดตรงๆก็คือบางคนแทบจะไม่มีจะกินอยู่แล้ว โชคดีที่คนนี้ที่โดนคือเป็นแม่เรา เราสู้เพื่อแม่เราได้ค่ะ แต่คนอื่นอ่ะ บางคนเขาไม่มีแม้แต่จะกิน แล้วมาหลอกเขาหมดบัญชีแบบนี้ มันไม่โอเคค่ะ ก็ หน่วยงานไหนช่วยกันได้ ก็อยากให้ช่วยๆกันในการลดปัญหา เหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นน้อยที่สุด
แต่ไอ้ที่เราเลือกยังไม่แสดงตัวตอนนี้เพราะว่าเรายังอยากเอ่อกลัวว่าจะจับตัวเขาไม่ได้หรือว่าทางตำรวจเขาอยากให้ไอ้นี่ไว้ก่อน
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้แสดงตัวเพราะไม่ไม่ได้เพราะอะไร คือแค่เราทำตัวไม่ถูกอะค่ะ เราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปยังไงต่อ แล้วเราก็แค่อยากรู้ว่าคนที่มาหลอกแม่เราอะเขาหลอกด้วยยังไงหรอ น้ำเสียงแบบไหนหรอ ทำไมแม่เราถึงเชื่อ เราอยากเราอยากรู้อยากเห็นด้วยตัวเราเอง ก็เลยให้แม่อะ อันไหนแม่รับซิ แล้วแม่ทำให้ดูซิว่าแม่คุยกับเขายังไง แล้วพอเห็นวิธีการพูดคุยและวิธีการข่มขู่ของเขา แล้วก็เลยรู้เลยว่า อ๋อ พูดแบบนี้ไง คนแก่อยู่ที่บ้านเขาถึงกลัวไง มาใช้เสียงขู่อะแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับถึงบ้านเดี๋ยวจะจะลงคลิปให้ดูอะค่ะ อารมณ์ว่าประมาณว่าแบบ อะไรนะนาเขาพูดอะไรนะ
ตื่นกี่โมง
จะตื่นกี่โมง จะตื่นกี่โมงเนี่ยฮะ จะตื่นกี่โมง ผมบอกคุณแล้วไงว่าคุณต้องรายงานตัวทุกชั่วโมง คุณจะตื่นกี่โมง จะนอนทั้งวันหรือไง ไม่ให้เกียรติกันบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า โห ขนาดเรามีสติอะเรา เราฟังแล้วเราเรายังตกใจอะแล้วถ้าคนที่กำลังกลัวอยู่อะค่ะ โปรยหัวมาว่าเป็นผู้ต้องหา แล้ว เราผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านเขาจะยังไง
อืม
มิจมิจฉาชีพไม่รู้ใช่ไหมว่าคนที่ที่เขาคุยด้วยเป็นแม่ของคนมีชื่อเสียง
น่าจะไม่รู้ค่ะ เพราะว่า เขาคงไม่รู้หรอกค่ะ เพราะบางทีเขาก็โทรมาจริงๆก็จริงๆตัวเองก็โดนเหมือนกันนะคะเขาก็บอกว่าเนี่ยคุณอะไรมีเงินวันนี้ก็บอกว่าโอ้ฉันไม่ได้รวยขนาดนั้นเราก็วางหูใส่ก็แค่นั้นเองคือจริงๆ แค่ไม่คุยต่ออ่ะมันก็จบไงแต่
แล้วเขายังให้โอนเงินอีกไหมคะ
ค่ะ เขาก็ฟีลประมาณว่าเหมือนกำกับเอาไว้แล้วอะค่ะว่ายอดแต่ละยอดจะต้องเข้ามากี่โมงอะไรยังไงซึ่งถ้าเราอะไม่ได้โทรคุยกับแม่อะ หมดแน่ๆหมด
แล้วอย่างวันเนี้ยเขาโทรมาเราไม่ได้โอนตังไปเราไปบอกเขาว่าอะไรอ่ะ
หมดไม่เหลืออะไรเลย อ๋อเพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานน่ะไปที่แบงก์แล้วก็แจ้งเขาตลอดเวลาอยู่แล้วว่า ก้อนเนี้ยมันต้องรอ clearing นะแล้วมันจะต้องเป็นวันพรุ่งนี้ถึงจะได้ คิดว่าที่เขายังวิดีโอคอลหามาอยู่อ่ะเพราะเขารอก้อนก้อนต่อต่อไปที่เขากำกับอยู่ว่ามาแล้วเข้ามาในบัญชีแล้วจะยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมตอนนี้เราก็อายัดบัญชีอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้อายัดบัญชีนะคะหรือว่าต้องอายัดบัญชีไปเลย
ต้องอายัดบัญชีเขา
มันอาจจะ มันต้องอายัดไปไปบอกธนาคาร
อายัดบัญชีเขา ไปไปแบงก์กัน
จริงๆที่คุณแม่เคยโดนนะคะพี่ไดก็คือถ้าเขาแค่มีเบอร์โทรศัพท์อะเขาสามารถรีโมท เอ ไอ เข้ามาที่เครื่องเราโอนเงินออกได้เลย
อ่าใช่
แต่ตอนนี้ในในบัญชีไม่มีเงินนะคะ
อ่า
อ่า
ก็เป็นข้อดีว่าเออมองในแง่ดีนะคะแม่ก็คงไม่โดนครั้งที่สองเพราะว่าหมดบัญชีแล้วค่ะ
อ๋อ
ตอนตอนนี้ก็คือต้องดูแลคุณแม่ใกล้ชิดพาไป
ใช่ค่ะก็คือแค่อยู่บนเวทีอ่ะถ้าเมื่อกี้เห็นอ่ะอยู่บนเวทีก็คือมองตลอดว่าแม่อยู่ไหนเพราะว่า กลัวว่าเขาไปเข้าห้องน้ำแล้วแบบมีใครมาโทรคุยกับเขาตอนนี้ไม่ใช่แม่นอยนะลูกอ่ะนอยกว่าแม่อีกเพราะมันกลายเป็นว่า เรารู้สึกว่าเราบกพร่องในฐานะของการเป็นลูกที่แบบทำไมเราไม่ดูแลแม่ให้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะพี่ไดขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ